สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาหา ผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจายนะคะ เราจะหาวิธียังไงมาดูตัวอย่างแรกกันเลย ตัวอย่างที่1นะคะ ก็จะเห็นว่าโจทย์เนี่ยมันเป็นหลักหมื่นใช่ไหมลูกแล้วลบหลักร้อยก็ง่ายเลยใช่ไหมคะ3ลบ1ก่อนก็จะเหลือ2ต่อไป0ลบ0เหลือ0นะคะ แล้ว5ลบ1ล่ะ เหลือ4นั่นเองต่อไป2ต้องลบอะไรไหมลูกไม่แล้วก็ดึงลงมาเลยนะคะ ดึง2ลงมา แล้วก็1นะคะ ต่อไป ตัวอย่างที่2นะคะ9ลบ7 9ลบ7เหลือเท่าไหร่ลูก เหลือ2เองต่อไป3ลบ2เหลือ1 1ลบ1เหลือ0นะคะ7ลบ2เหลือ5นั่นเองต่อไป7ลบ3เหลือ4นะคะ ใครได้คำตอบตามนี้ก็ถูกต้องนะคะ ลำดับต่อไปก็ตัวอย่างที่3นะคะ มาดูโจทย์กัน ตัวอย่างที่3ก็ไม่ยากนะคะ อันดับแรกเลยขั้นตอนแรกคือ5ลบ5เหลือ0นะคะ7ลบ1เหลือ6ต่อไป7ลบ5เหลือ2 1ต้องลบอะไรไหมไม่ดึงลงมาเลยต่อไป2ลบอะไรไหมคะไม่ก็ต้องดึงลงมาได้เลยค่ะ ในข้อนี้ก็จะเป็นคำตอบเท่านี้นะคะ